โอ้โหเหี่ยวหมดแล้วฮะเสียป๋องนะ เสียป๋องอุตส่าห์เอามาให้นะก็ เป็นต้อยติ่งทั้งสีชมพูนะนี่สีชมพูแล้วก็ต้อยติ่งสีขาว นะ รวบมาให้ซะเยอะเลย เอามาให้น้าเล็กปลูก นะก็ถือว่าแบ่งปันกันฮะนะ เดี๋ยวน้าเล็กก็จะ จัดการปักชำกัน สวัสดีครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้ เช้านี้ก็ได้พันไม้มาปลูกอีกแล้วนะ ก็เป็นต้อยติ่งสีชมพูนะ เนี่ยก็ได้มาจากเสียป๋องนะเสียป๋องให้มา แล้วก็ มีสี ขาวด้วยนะเนี่ย ดอกสีขาว ก็ได้มาตั้งแต่นู่นวันอังคารนะ เสียป๋องให้มาแล้วก็ ไม่ได้ปลูกเลย เนี่ยวันเสาร์แล้ว เดี๋ยวก็จะ จัดการฮะ ตัดปักชำกัน ดูกันฮะ สวัสดีครับวันนี้ มาสุขใจอยู่ในสวนก็จะ จัดการชำ ต้อยติ่งนะมีต้อยติ่งสีขาวกับสีชมพูนะเสียป๋องให้มา ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าจะปลูกไม่ยากนะ โดยการชำเนี่ย เดี๋ยวนั้นเลยก็ จะตัดเป็นต้นอย่างนี้แหละ เป็นกิ่งไว้ชำ ก็เป็นไม้ประดับที่ ปลูกง่ายนะ ก็โดยวิธีการชำนะหรือว่าการเพาะเมล็ด เท่าที่เห็นนะก็จะมีอยู่ สีม่วงนะสีม่วงของเราก็มีเยอะอยู่แล้วนะ สีขาวนะสีขาวนี่ก็หายาก แล้วก็สีชมพูนะ ชมพูก็นาเล็กก็เพิ่งเคยเห็น แต่ก็ไม่เคยปลูกนะเนี่ยครั้งแรกที่ จะปลูกชำกัน ก็ลองดูฮะว่า เราจะมีฝีมือแค่ไหน เรียนรู้กันไปฮะ ก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนชำนี่แหละ แต่นี้มัน หลายวันละไม่ได้ โดนเลยไม่ได้โดนน้ำไม่โดนอยู่ในร่มอย่างเดียวนะ ก็ไม่รู้ว่าจะ ฟื้นตัวเร็วหรือเปล่า นั่นเลยก็ตัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็น ส่วนยอดซะส่วนใหญ่นะ สีชมพูอันนี้สี ขาว เดี๋ยวเราจะเอาไปชำกัน ส่วนอันนี้ที่เหลือ ไม่ทิ้งฮะเดี๋ยวก็คงเอาแบ่งไปปลูกไปชำเหมือนกันนะ ส่วนกระถางที่จะมาปลูกก็คือนี่แหละฮะที่ เดิมนะเล็กปลูกไอ้ต้นธงเทงฝรั่ง งามแต่ใบฮะนะ มันคงไม่ใช่บรรยากาศของมันฮะ นะ นั่นเลยเคย ถ่ายให้ชมนะเราเพาะแล้วมันเกิด มันออกดอกเหมือนกันฮะแต่ไม่ติดฮะมันร่วงหมดเพราะฉะนั้นถอนทิ้งฮะ เนี่ย ถอนทิ้งแล้วเอาเป็นปุ๋ยเลย อ่ะเมื่อถอนทิ้งแล้วเราก็เตรียมดินแล้วนะ ดินก็เป็นดินปลูกธรรมดาเราเนี่ยนะ ปลูกไม่ยากฮะน้าเล็กก็ปลูกง่ายๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเสียบลงไปเลยฮะเนี่ย จิ้มลงไป ปักชำลงไปก่อนนะ แล้วค่อย อยากจะเอาไปปลูกตรงไหนก็ค่อยว่ากัน ง่ายๆฮะ น้าเล็กไม่ใช่คนพิถีพิถันอะไรนักหนาพวกนี้ เรื่องของธรรมชาตินะปล่อยเข้าไป เพราะบางทีเราปลูกดีประคบประหงมดีแต่เขาไม่รอดนะ ต้องปลูกแบบอย่างนี้แหละ อันนี้สีชมพูก็ใส่ไป ใส่รวมกันไปเลยฮะนะ คิดว่าน่าจะฟื้นง่าย มีพื้นที่ว่างก็เสียบลงไป เสร็จแล้วก็รดน้ำกันฮะนะ แล้วก็เอาไว้ในร่มรำไรกัน แค่นี้แหละนะการปลูก ไม้ของน้าเล็ก ง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไร อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะสุขใจในสวนน้าเล็กก็พามาปลูกต้อยติ่ง นะสีชมพูกับสีขาวกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ